พี่จูน
อะไรเอก
เอาอะไรมานำเสนอจ้า
เซเว่นอีกแล้วกินของเซเว่นอีกแล้ว
เป็น
เป็น บ้ามึง
พิชา
พิซซ่าพิซเซ่นแบบพิซเซ่ไอเซเว่นมีพิซซ่าด้วยเหรอ
พิเศษปะ ใช่แล้วแต่ว่าเขาเป็นของ kudsan
kudsan มันทำขนมปังไหมเหรอ
แล้วพิซซ่ามันไม่ใช่ขนมปังเหรอ
ก็แบบไม่ค่อยเห็นทำอ่ะหรือว่ามันเพิ่งมาหรอหรือว่าไง
หวาย คือจริงๆแล้วไอ้พิซซ่าของ kudsan นะมันมีมานานและแถวบ้านน้องมันมีแต่ว่าแถวบ้านเราอ่ะเพิ่งมีมา
คือฉันไม่ค่อยเห็นเว้ย ฉันก็
เป็นคนบ้านใดนี่
มันใหม่เหรอ เฮ้ยแก
เป็นคนบ้านใดนี่
เป็นคนบันดีแดะ
เออ
แล้วมันมีกี่รสกี่ชาติยังไงอะไรยังไง
จริงๆตอนเนี้ยเขามีโปรแต่ว่าเขาไม่จ่ายเราก็เลยไม่บอกเยอะเท่าไหร่ ที่
มันมีโปรเหรอ
มีโปร ต้องบอกไหมอ่ะแต่ว่าเขาไม่จ่ายเราอ่ะ
ซื้อมาเท่าไหร่
ตกใจหมดเลย
โอ้โห ไม่ spoil เลยดูดิไม่ spoil เลย
เออของเราอ่ะตอนเนี้ยมันมีโปรโมชั่นคือสองถาดเก้าสิบเก้าบาท เออหน้าที่ร่วมโปรอ่ะจะมีสามหน้า
ไปหาเอาเอง
ไปหาเอาเองว่าเขาไม่จ่ายเราซื้อมาสองหน้าเพราะว่า
เราก็เลยซื้อมาสองหน้าเหรอ
เพราะว่าที่บ้านเรามันมีแค่นี้
อ๋อวิเจหน้าตาดูด
อุ้ยน่าจะดีหมายถึงเราค่ะน่าจะดี
ี เออ ได้อยู่นะเนี่ย
ได้อยู่แปลว่าอันนั้นอะไรอะคะ
ได้ ฮาวายเอียนปะ
ฮาวายเอียนเหรอ อุ้ย
เฮ้ยแกฮาวายเอียน คือแบบแก้ขัดได้อ่ะคือดูไซส์ดิ เดี๋ยวดูกันหน้าเรา
เมาค่ะเมาอ่ะคนละรายการ
ตอนนี้งงไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเฮ้ยแกนี้น่ากินอันนี้น่ากิน
อู้ น่ากินทุกหน้าน่ากินไปหมดเลยพี่จุนอะ
ชีสซี่อ่ะดูดิถือถือถือในถือในถือ ในถือเออ นี่ฮาวายเอียน
เรามาดูกันค่ะว่าหน้าเรากับพิซซ่าเนี่ยมันจะใหญ่กว่ากัน
ถ่ายรูปไปด้วยค้างไว้ค้างไว้
ก็คือเป็นปกเลย
ไปปกเลยเฮ้ยแก มันจะสู้แบบเดอะพิซซ่าฮัทหรืออะไรอย่างงี้ได้หรือเปล่า
ไม่รู้อะ
ชิม
แต่ว่าก็ต้องลอง
เฮ้ยเขาให้ซอสมาด้วย บ้า
ก็คือซอสเซเว่น
คือเราเราเคยเห็น
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันมีความแบบพิซซ่าจริงๆเว้ยเพราะว่าปกติซื้อพิซซ่าเซเว่นอ่ะมันก็จะคือที่มัน freeze มาแล้วอ่ะ
อ๋ออันอันอัน
เราก็ต้องเข้าไมโครเวฟกดหมายเลขสามอ่ะเออแล้วเป็นแบบที่เป็นสามเหลี่ยมมาแล้วอ่ะเฮ้ยไม่เคยเห็นแบบอย่างเงี้ย
อันครึ่งหนึ่งใช่ไหม
คือเคยเห็นกับพวกพิซซ่าฮัทพิซซ่าคอมพานีโดมิโนหรืออะไรเงี้ยมันก็มีเป็นปกติเพราะมันขายพิซซ่าใช่ไหมแต่นี่คือแบบอย่างนี้เลยเธอมีแบบนี้มาให้นี่ให้มาเยอะด้วยนี่นี่
ใช่ใช่ให้มาเยอะด้วยจริง
แต่ซอสอ่ะก็ยังมีความเป็นซอสของเขาอยู่นะ
เซเว่น
เฮ้ยเฮ้ยเริ่ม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 
เอาอะไรก่อน
อย่ารอช้า
เอานั้นแหละเอานั้นแหละ
เอาชีสซี่ก่อน
เราอะใจเรามันมาอยู่นี่ไง
อาจจะกินอันนี้กันนะคะ
ใจเรามันอยู่นี่ไง
อืมนี่ถือดิถืออย่างนี้เลย เดี๋ยวฉีกให้ดูเดี๋ยวฉีกให้ดูเลยนะคุณผู้ชมอย่างนี้อย่างนี้
สรุป สรุป
สรุป
สรุป อยู่นานเกินไปแล้ว
อืม อืม นี่ฉีกหนึ่งชิ้นได้สองชิ้นเลยค่ะ ไม่ใช่มันติดกันนี่ นี่ดูข้างหลังนี่
ไม่ยืดแล้ว
อุ้ยความแบบขนมปังอะ อะ ใส่ซอสไหมเราชิมแบบไม่ใส่ซอสก่อนนะ ชน yes อืม
อืม
ซอสพิซซ่า
อืม
ก็ เมีย อืม
อืม
ขนมปังนุ่มมาก แนะนำต้องกินตอนร้อนๆนะ
อืม
อืม ต้องกินตอนร้อนๆเว้ย เฮ้ยมันอร่อยว่ะใช้ได้ นี่ยังไม่ใส่ซอสนะเนี่ย ไม่ใส่ซอสก็โอเคแล้วสำหรับคนไม่ชอบกินซอสอะถือว่าโอเคมากเลย
หน้าใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม อร่อย แป๊บเดียวเนี่ยจะหมดเห็นละ
มันชิ้นเล็กนะ เราไม่ได้เป็นคนกินเก่งหรืออะไรนะแต่ว่าชิ้นมันเล็ก
ทุกคน
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยแม่
อร่อยมากเลยอ่ะ
อะไรอร่อย
อันนี้
อันนี้ชิมชีสซี่ก่อน
อันนี้อะไร
ชีสซี่
พิชชี่
ฮาวายเอียนเหรอ
ชีสซี่ก่อน เดี๋ยวจะไปชิมฮาวายเอียน
อ๋อ แล้วเจ้าสัวเขาให้เงินพวกเธอเหรอ มารีวิวให้เขาอะ
อืม
ฮะ อร่อยก็บอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยนะ
อร่อย
อร่อย
รอเล่นเล่นนะเจ้าสัวจ้างได้นะ เดี๋ยวเผื่อวันหนึ่งเราทีวีเข้าเราเข้าใจไหม
อันนี้ไม่ได้ถึงกับร้อนมากนะ ยังอุ่นๆ
แต่ตอนที่ฉันกินร้อนมาก
เดี๋ยวจะใส่ซอสนะคะ
กินคนเดียวถาดหนึ่งเลยเหรอ
แล้วก็ชิม เฮ้ยแก เอาจริงมันเพลินๆนะเว้ย เป็นมื้อ
ลาดซอสต่อหน้ากล้อง
เป็นมื้อเช้าได้เลยอะ
อะไร
แบบเป็นมื้อเช้าอะคือมันมีสี่ชิ้นแบบพอดีในตอนเช้า เชื่อเรา
อืมใช่ใช่เราเพราะว่าตอนเช้าอะที่พี่จูนเห็นแบบโบชัวพี่จูนบอกว่าเราสั่งพิซซ่ามากินแบบว่ามื้อเช้าดีไหมน้องเนย
เออ กินกับนมกินกับกาแฟ เราไม่กินกาแฟไง เฮ้ยแบบ
ขอบคุณค่ะ
จะราดให้ดู มาสิ เออ มองไม่เห็นนะ
พอแล้ว
นะคะ แล้วก็โรยด้วยดิ ฉีกให้หน่อย
เอาพริกไหม
เอา นะคะทุกคน
อุ้ย ยัง ลงไหมเนี่ย
ฉีกยังไงให้มันไม่ลง เออ เอาออริกาโน่หน่อย
โอ้โห
เผ็ดแล้วค่ะ จะ cheesy เป็น cheesy spicy นะคะทุกคน
ขอโทษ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  ติดไม้ติดมือเวอร์
หืมหอมลอยมาเลยนะคะออริกาโน่เนี่ยค่ะ พอแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ว้าว แล้วเราจะชิมแล้วนะคะ คุณผู้ชม นี่นะคะคุณผู้ชม
เป็นไง ก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีซอส
เฮ้ยมันดีนะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า ทำเป็นเล่นไปคุณโจร
เอาจริงๆอะถ้ากลัวแบบไปสั่งพิซซ่า พิซซ่าเจ้าใหญ่ๆ แล้วกลัวกินไม่หมดอะเพราะถาดเล็กของมันได้กี่ชิ้น
หลายชิ้นอยู่หกชิ้นมั้งไม่รู้ไม่แน่ใจ
เออ อยากกิน
สั่งถาดใหญ่ตลอด
คนเดียวอยากกินแก้ขัดเลยนะ รสชาติ
อืม
ตีคู่ได้ ชีสซี่ ตีคู่ได้ ตีคู่กับอะไร
พิซซ่ายี่ห้ออื่นหมายถึงว่าถ้าสมมติเราอยากกินแบบ
ตีคู่กับหน้าหน้าอะไรหน้าอะไร ไม่รู้
อืม แต่พิซซ่าอันอื่นก็มันก็มีชีสซี่ไม่ใช่หรอ มีปะ
อืม
อืมก็หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าอยากกินจริงๆแต่ว่า
มี
ไม่มีใคร ร่วมกับเราอ่ะ
เออ
มีแบบว่าอยากกินพิซซ่ามากแต่ว่าถามใครก็แบบไม่เอาไม่กินก็เดินไปซื้อนี้ได้
เดินไปเซเว่นมี เรากับเซเว่นนี่แทบจะเป็นญาติกันเพราะเซเว่นอยู่หน้าปากซอยเนี่ย เดินไปทุกวันเนี่ยค่ะ
แต่ว่าก็ต้องหาหน่อยเพราะว่า บางเซเว่นก็ไม่มีอย่างแถวบ้านน้องอ่ะมี รอบๆมีทั้งหมดแบบว่าสามสี่เซเว่นแล้วอ่ะ
อืม เซเว่นบ้านเราก็ไม่มี
มีอยู่สองของน้องมีสองเซเว่นที่มีอันเนี้ย
โอ้เซเว่นบ้านเราไม่มี
มันก็คงทยอยแหละ
ไม่มีเลย มีแค่กาแฟออคาเฟ่อะ
อืม
ไม่ไม่นี่เรากินได้ปะ
เห็นไหมมันอร่อยนะ
อืมเอ้ยเหี่ยวไหมคะ
มาอยู่นี่
อร่อย
หายากยัง
อืม หายากเลยนะ กินไปสองชิ้นเองอะ สาหร่ายเรามีอีกหน้าหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ฮาวาเอียน ฮาวาเอียนคือหน้าที่มีอะไรอะ
ผักนรก
ฮะ
ผักนรก
ฮะ
หืม
มีสับปะรด มีแฮม
มีแฮม มีชีส
มีชีส ถ้าเขาใส่กุ้งให้สักหน่อยนะ แบบชิ้นละตัวก็แหละ กุ้งแก้วอ่ะ มันจะแบบ perfect กินช้าจังอ่ะ
อืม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 
นี่นะคะ เราจะไปกันอย่างเร็วๆเลยนะคะคุณผู้ชม อือหือดูดิ เห็นปะเห็นปะ
ประกอบให้เหรอ
เห็นปะ เอ๊นี่นะคะ
เรากลับบ้านเราจะได้สดชื่น อย่าไปจับ
นี่นะคะ นี่นะคะ
เธอค่าทำหมันหกพันห้าบาทพันห้าร้อย
อืม
โอเคไหมราคาเนี้ย
slow ให้เลย editor ไม่ต้อง slow
เธอ
อันนี้เราจะกิน ครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งเราจะจุ่มซอสนะคะ
เราเราเริ่ม
เรากินชิ้นหนึ่งเต็มๆเลยรู้สึกว่ามันจะอิ่ม
เราเริ่มไม่ไหวแล้ว
พ่อมันดุขนาดนี้แล้วลูกมัน
อืม เฮ้ยแกใช้ได้ว่ะทำไมเล่นไปว่ะมันอร่อยเฉยเลยงง
เอาตัวนึงอย่าไปจับ
อืม
คืออย่างนี้เว้ย
อร่อยเฉยเลยต้องกิน
อืม
ผู้ชายมันชอบ
ร้อนๆนะเรื่อง
อืม
ไป วุ่นวายกับมันแสดงว่าเข้าล็อกแล้วไงเธอเข้าใจปะ
เนี่ย อร่อยอ่ะ แล้วจะจุ่มซอส
ตอนนี้มันไม่ sincere เธอเลยนะรู้ปะแก มันไม่ sincere เธอ
อุ้ยไฟดับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชม
ใช่ ไม่รู้ฉันรู้สึกมันไม่
ไฟมาแล้ว
sincere เธอเลยตั้งแต่
อ่ะ
leader walk ของมันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมองเธอเป็นแบบ
อืม
จะอีจะกู้เมื่อไหร่ก็ได้อะ
อืม
เธอต้องให้ขนม
หมดแล้วเหรอ
ฝึกมันบ่อยๆไม่งั้นนะฉันก็ต้องมานั่งระแวงว่าเดี๋ยวมันจะกลับ
อ่ะยังไม่หมดพี่ทำเหมือนมันหมดแล้ว ยกสูงๆหน่อย
กลัวลูกไหมเนี่ย กลัว กัดแล้วตบเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
เลอะหนึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แม่ปิดไฟอ่ะ
ไฟอะไรวะ อ๋อ
ตะลึงตกบ้าน ไอโอไอโอตะลึงตกบ้าน
แล้วก็ แล้วก็โรยพริกนะคะ ถ้าไปอยู่ในกล่องนี้เดี๋ยวมันจะหกกับเธอ
พี่สาวฉันมันเป็นเป็นเป็น
พอแล้วพอแล้ว
อืม
คนมีความสุขมากเพราะอะไรก็เที่ยวก็ร้องเพลง
ได้ยัง
พอแล้วพอแล้ว
เนอะมีความสุขในชีวิตมันอะเที่ยวทะเล เดือน
อุ้ย
อืม
ถ้าเปิดประเทศก็ไปไปต่างประเทศ
ขอโทษค่ะคุณผู้ชม
ไม่สน
นะคะ
แต่อะไร
อืม
นะ สถานการณ์บ้านเมือง จะด่ารัฐบาลให้กูฟังด้วย มีความสุขมาก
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 พี่สาวกูมีความสุขมาก นี่งงมาก
คำเดียวเลยเหรอ
อร่อยจังเลย ก็ขัดไม่เยอะ สบายมากอร่อยอร่อยโอ้แล้วเนยซื้อมาไหมตั้งเยอะแยะเนี่ย ไม่คุยกับกูเลยเหรอ ไม่คุยกับฉันเลยเหรอแก
ซื้อมาให้พี่จูนไงพี่จูนบอกพี่จูนอยากกิน
อร่อยค่ะคุณผู้ชม อยากให้ไปลองกันนะไปลองไปลองไปลองแก้ขัดได้แก้ขัดได้มากๆตอนนี้มันมีโปรอยู่สองถาดเก้าสิบเก้าบาท แต่ว่ามีมีแค่ไม่กี่หน้านะ มีแค่ไม่กี่หน้า ลองไปดูเอา
ไอสองหารเก้าสิบเก้าเนี่ย <coughs> มันคือโปรแถวบ้านเรานะแต่ว่าแถวอื่นอ่ะไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าน่าจะเหมือนกันทั้งหมดแหละ
เอาเหรอ ก็ลองไปดูค่ะไปตำกันไซส์มันประมาณหกนิ้วอ่ะ
อืม
หกนิ้วอ่ะอ่ะดูกล่องดินี่ดูกล่องเอากระดาษ
สี่ชิ้น
เอ สี่ มา เอ สี่ มาพริกเข้าจมูก เนี่ยหกนิ้วเนี่ยกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่น อ่ะทุกคนไปเทียบเอานะคะ ราคาคุ้มไหม เราว่าตอนนี้มันโปรโมชั่นเราว่าเลยมันมันคุ้มเพราะมันสองถาดเก้าสิบเก้ามันเป็นโปรโมชั่นอยู่นะทุกคน แต่ถ้าเกิดมันไม่โปรโมชั่นอ่ะจะยังคุ้มอยู่ไหมอันเนี้ยแล้วแต่ดุลพินิจแต่ละคนเลยค่ะ นี่กระดาษ เอ สี่ กับกล่องพิซซ่านะคะ นี่ค่ะ
นี่หน้าเรานะคะ เออ
หน้าใหญ่กว่ากล่องพิซซ่าเยอะแก
โอ้ยแรงมาก
บ้าอุ้ยขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมันไม่รอเรามันไม่อร่อยนะคะขอบคุณค่ะ ไปแยกปุ๊บ